สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Art HardStyle นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม C9 VFun Server Golden นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด C9 Server Golden กันนะครับ ว่ามันดาวน์โหลดยังไง สมัคร ID ยังไงนะครับ นี่คือลิงก์แฟนเพจของ C9 Golden นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างในแฟนเพจนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลดกันว่า เกมเนี่ยมันดาวน์โหลดยังไง แล้วมันสมัคร ID ยังไงครับ ขั้นตอนแรกเลย ให้เราเข้า Google มาพิมพ์ว่า C9 Golden เลยครับ แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าแรกเลย เว็บไซต์แรก ต่อมากดไปที่ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะทำการดาวน์โหลดนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรากดตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดดาวน์โหลดเสร็จ หรือว่าใครที่หาไม่เจอก็เข้าที่โฟลเดอร์ เข้ามาที่ดาวน์โหลด แล้วก็อันแรกเลย ดับเบิลคลิกไปเลยครับ กด yes ต่อมาจะเป็นให้เลือกภาษานะครับ เราก็เลือกภาษาไทยไปเลย กดต่อไป ตกลง อันนี้คือเราจะต้องการจะติดตั้งไว้ตรงไหน เราก็สามารถกดเรียกดูได้เลยว่าเราต้องการติดตั้งไฟล์เกมนะไว้ที่ไหน กดติดตั้งได้เลย ต่อมาเป็นการแตกไฟล์นะครับ รอสักครู่ การดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับคอมของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าจะโหลดไวหรือเปล่า แต่ก็ไม่เยอะมากหรอก ต่อมากดปิดไปเลยครับ นี่มันจะมาเด้งอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเป็น VFun แบบนี้ กดกากบาทไป รอสักครู่จะเป็นหน้าให้ใส่ ID และ Password นี่ อันนี้คือให้เราใส่ ID และ Password หรือว่าเราจะเล่นใน Google ก็ได้นะครับ เป็น Gmail หรือว่าจะเป็น ID Facebook ก็ได้ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเป็นสมัครของ ID VFun ไปเลย ก็คือหน้าเดิมเลยครับ ให้เรากดไปที่ Sign Up ตรงมุมขวาบนตรงนี้ ต่อมากดไปที่ Sign Up with VFun ID ต่อมาเราตั้งชื่อ ID เลยครับพาร์ทด้านบนเลยว่าเราต้องการจะตั้งเป็นแบบไหน ผมตั้งแบบนี้ อ้าว มีใช้ไปแล้วเหรอ อันนี้ก็ได้เติมไปเลย อ๋อ ยาวไป อันนี้ก็ได้ ต่อมาเป็น password ครับ ตั้งได้เลย password เนี่ยเราต้องมีทั้งตัวเลข ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นอักษรพิเศษครับ อย่างเช่น บวก เท่ากับ ผมแนะนำเป็นบวกนะ มันจะได้ง่ายๆ ใส่ภาษาอังกฤษไปสักตัวหนึ่ง แล้วก็เพิ่มบวกไปตัวสุดท้ายก็ได้ครับ มันก็จะได้แล้วแบบนี้ ตั้งเลย ภาษาอังกฤษ ตัวเลข แล้วก็เติมบวกต่อท้าย ง่ายเลยแบบนี้ โอเคครับ ต่อมากด next ต่อมาเป็น first name first name เราตั้งได้เลยว่าเราต้องการชื่ออะไร โอเค ต่อมาเป็นอีเมล อีเมลนี้ต้องใช้เป็นอีเมลจริงนะครับ ที่สามารถเข้าได้ เพราะว่ามันจะส่งรหัสไปยืนยันไปที่อีเมลของเรา แนะนำให้เป็นอีเมลจริงที่เรานั้นได้สมัครไว้นะครับ นี้ผมสมัครเมลไว้แล้ว ก็ใช้อีเมลนี้เลย ก็มาวางได้เลยครับ วันเกิดเราใส่ไปเลยครับว่าเกิดวันไหน 09 จะเรียงปี เดือน แล้วก็วันที่นะครับ ต่อมากด next กดติ๊กถูกทุกช่องฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ Sign up ไปเลย กด confirm จากนั้นให้เราไปเช็คที่อีเมลเราว่า มีข้อความอะไรเข้าหรือเปล่า นี่ไง ข้อความเข้าครับเป็น VFUN อันแรกเลย ให้เราคลิกเข้าไป ของ VFUN นะ แล้วกดที่ลิงก์ได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รหัสและ ID นะครับ ในการเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมข้างในอีกรอบหนึ่ง ให้เรานำรหัสที่สมัครเมื่อกี้นี้มาใส่ได้เลย พอเข้าได้แล้ว พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกแท็บตรงนี้เป็น C9 Golden นี่ ตอนนี้ C9 เราเปิดอยู่ 2 เซิร์ฟนะครับ ผมพูดให้ฟังก่อนดีกว่า อันนี้คือของ Golden ที่จะมีภาษาไทยรับรอง ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่เปิดวันนี้วันแรกวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเซิร์ฟ SEA หรือเซิร์ฟ Global แต่จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ นี่ต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดเราจะมาเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้วกดติดตั้งเกมเลย ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟ SEA อยู่เนาะเซิร์ฟ Global นั่นแหละ แต่อันนี้จะมาลองสอนดาวน์โหลดของ Golden ที่ เปิดวันนี้กัน คลิกไปที่ Golden ครับจะขึ้นหน้านี้ให้เรากดติดตั้งได้เลย เลือกที่เราจะติดตั้งไฟล์ครับ กดโอเค เลือกภาษาครับ ภาษาไทยเนาะ แต่ผมถนัดอังกฤษอะ เพราะว่าชินกับเซิร์ฟ Global ไปแล้ว ที่หา นี่ อันนี้คือเราจะติดตั้งไฟล์ไว้ที่ไหน สามารถเลือกได้เลย กด install ขั้นตอนนี้จะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะโหลดตัวเกมประมาณ 8 กิก แล้วก็ติดตั้งไฟล์อะไรต่างๆเยอะ ก็ขึ้นกับความเร็วของคอมเรานะครับ ว่าสามารถโหลดเร็วแค่ไหน ถ้าคลิปมันยาวไปเดี๋ยวผมก็จะตัดออกเนาะ ช่วงดาวน์โหลดถ้าเกิดไม่ยาวก็ อาจจะลงเต็มๆไปเลย ง่ายดี ช่วงนี้ก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จ พอเพื่อนๆติดตั้งเสร็จแล้วครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากด finish เลย รอโหลดสักครู่ ต่อมาให้เราอัปเดต patch นะครับว่า สัปดาห์นั้นอาจจะมีอัปเดต patch เราก็กดอัปเดต patch ได้เลย เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว ก่อนจะเข้าเกมให้เรากดที่ตรงนี้ก่อนครับ ตัวเลือก อันนี้ให้เราตั้งค่าขนาดจอเรา ขนาดจอเท่าไหร่คลิกได้เลย Full Screen Windows ปรับเป็น Full Screen เลย ภาษาสามารถเลือกได้เลยครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาไทยให้ดูก่อนเนาะ แล้วกดโอเค อันนี้คือกราฟิก ปรับ low ปรับกลางๆ หรือปรับสูงได้เลย ปรับสูงให้ดูแล้วกัน โอเค ตกลง กดเริ่มเกม อาจจะมีหลายคนที่ เลิกเล่นไปนานแล้ว อาจจะแบบยังไม่ค่อยรู้ระบบอะไรมาก ถ้าอยากรู้ระบบอะไรก็สามารถ ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบเนาะ หรือถ้าว่างๆจริงๆอาจจะทำคลิปสอนทริคต่างๆ หรือว่า แนะนำอาชีพนั้นๆนะครับ ที่เราอยากเล่นว่าต้องไปแนวทางไหน skill book อะไรบ้างนะครับ ถ้าหลุดแบบนี้ไม่ต้องกังวลว่าเป็นอะไรนะครับ ให้เราเข้าใหม่ มันเป็นเรื่องปกติ ส่วนตัวก็หลุดประจำ นานๆครั้งอาจจะแบบหลุดรัวๆ 2-3 รอบบ้างก็เข้าเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ Golden ที่รับรองภาษาไทย แต่ส่วนตัวผมนั้นเล่นเซิร์ฟเวอร์ Global อยู่ แต่เซิร์ฟเวอร์นั้นจะเป็นอังกฤษล้วน ไม่มีภาษาไทยเลย คนไทยก็เยอะอยู่นะครับเซิร์ฟนั้น พอเข้ามาเสร็จนี่มันจะมีอยู่เซิร์ฟเดียว Golden Continent เชื่อมต่อไปเลย มาถึง สร้างตัวละคร กดที่ช่องแรกสร้างตัวละคร มันจะมีอยู่ 5 อาชีพ 1 นักสู้ ก็นั่นแหละเอาภาษาอังกฤษเลยเนาะที่ อันนี้ก็จะเป็น fighter hunter shaman Witchblade แล้วก็ Mindstitch นะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำทีหลังว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง ขอเป็น fighter แล้วกัน สำหรับใครที่ขี้เกียจแต่งตัวนี่กดตรงนี้ได้เลย มันจะสุ่มให้ <laughs> มันจะสุ่มให้กดรีเซ็ตเราอยากแต่งเองแบบสั้นก็ได้ ทรงผมเลือกได้เลย สามารถแต่งตัวได้ตามใจชอบ มีหลายอย่างมากรูปร่างทรงผมเลือกจาก เลือกหน้าตา <laughs> หน้าตาเลือกได้3อย่าง เราสามารถกด looking เลือกได้เลยนะ เมาส์กลางเมาส์กลาง ผมชอบแบบนี้ผิว สีผิว แบบนี้แล้วกัน ขนาดตาเราปรับได้หมดเลย คิ้ว โก่ง จมูก ศัลยกรรม แล้วแต่เราได้เลย <laughs> จมูกเหมือนโนตอุดมอ่ะ <laughs> โอเค ปาก เล็กๆนิดนึง ปากแดง เอาแบบนี้กันครับ ทรงผม ต่อมาที่ทรงผมนะครับ เราสามารถปรับความสั้นความยาวของผมได้ ดู เดี๋ยวผมปิดเกมสักครู่ นี่ สั้นยาว สั้นยาว ปรับสั้นแบบนี้ก็ได้ ตามใจชอบเลย สามารถปรับแบบนี้ได้ เอาแบบนี้ <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน อันนี้ต่อมาจะเป็นรอยสัก สามารถเลือกได้เลย กดเมาส์กลางเลื่อนลง เลื่อนลง ใครชอบแบบไหนก็แต่งตัวตามนั้นได้เลยครับ ตามใจชอบเราเนาะ ฟรีสไตล์เกมนี้สุดยอด เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะ คนที่เคยเล่นมาก่อน เอาแบบนี้แล้วกัน คาแรคเตอร์ก็ตัวใหญ่ๆ ประมาณนี้ ตั้งชื่อ ปัญหาหลัก ตั้งชื่ออะไรดี ยากเหลือเกิน คิดไม่ออกอ่ะ <laughs> <laughs> โอเคครับ กดสร้างตัวละครตกลง โอเค เราเข้าไปดูข้างในกันเลย โอ้ เป็นไง คนเยอะมาก วันเซิร์ฟแรก วันแรก วันนี้วันแรก เราไปดูด้านในกัน โอเค พอมาหน้านี้นะครับ ก็จะ เป็นหน้าฝึกสอนเนาะ กด EC
War sweeps across Glenheim.
ได้เลย เป็นหน้าฝึกสอนเล่นนะครับ ก็ง่ายๆเลย W A D เดินเมาส์ซ้ายขวา คลิกขวาก็จะเป็น โล่แต่ละอาชีพ A D ไปเลย คลิกซ้ายโจมตี คือมันจะสอนทุกอย่างครับวันนี้ว่าวิธีการเล่นยังไงซ้าย ข้ามหมาป่า คลิกขวาชิโร่ กระโดดไปหา NPC EC เลย ไป EC เลยข้ามครับที ถ้าใครอยากดูก็สามารถดูได้นะ กดเลขหนึ่งใช้ skill ตามที่เขาบอกเลย ดังเกิน โอเค ต่อมา บอส โอเค เอื้อ มา แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆกด shift ใช่กด WSD เป็นการสไลด์อย่างนี้ กิ้งเรียกว่ากิ้งแล้วกัน ตีไปเรื่อยๆจนกว่าหนุมานเนี่ยมันจะโดดหนีเราไปเนาะ ไปเข้าเรื่อง cutscene EC เลย โอเคต่อมาจะโหลดมาที่หน้าเมืองวอเตอร์ฟอร์ดเป็นเมืองแรก เมืองการเริ่มต้นของทุกคนนั่นเอง ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราทำอันนี้เราจะได้ฉายาของปีก ของใบไม้ด้วยนะฉายาใบไม้ ต่อมาเราก็เดินมาตีมอนเลยครับ อาจารย์โหดมาก ตีเถื่อนจัด โอเค พอตีเสร็จปุ๊บ มันจะให้เราไปคุยกับ master อเล็กนะครับ มีเครื่องหมาย ตกใจแบบนี้กดคลิกเข้าไปรับ quest ได้เลย ต่อมาไป ตามหาฟอร์ด go go ฆ่ามอนเลยครับตามทาง เวล2แล้วเราสามารถกด R ในการเก็บของที่อยู่บนพื้นข้างล่างได้นะฮะ โอ้โหตีแรงเกินอาจารย์ โอเค เราสามารถกดเก็บอาวุธไวๆก็คือเลข0หรือคีย์ลัดก็เลข2ก็ได้และแต่ละกดเลข0นั้นจะไวกว่า กด ESC ข้ามไปเลยใครอยากดูสามารถดูได้เลย เจอแล้ว ข้ามมอนกันครับ ปรับปรับปรับ โอเค พอถึงหน้านี้ถ้าเรากดที่ อาจารย์เราเรียนรู้ทักษะ มันจะสอนเราอัพ skill ว่าวิธีการอัพ skill นั้นอัพยังไงอ่ะเรา cutscene ก่อน อาจจะมาช้าหน่อย แล้วกด ESC เลย เนาะ เอาใหม่ กดที่อาจารย์ ถ้าเกิดเราอยากเรียกเมาส์แบบนี้ขึ้นมาให้เรากดปุ่ม Ctrl นะครับ ตามที่มันสอนเลยผมลืมบอก กด Ctrl อย่างนี้ได้ Ctrl 2เอาใหม่ กด1ทีจะเป็นเมาส์ขึ้นมา แล้วเกิด2ทีจะเป็นเมนูต่างๆ กดที่อาจารย์เรียนรู้ทักษะ กดบวกครับ เป็นการอัพ skill แต่ถ้าเกิดเราอัพผิดไป กดลบ มันก็จะออก อัพ skill กดเรียนรู้ กดใช่ โอเค ต่อมากดตัว K ตัว K นี่คือการเปิดหน้า skill ของเรา แล้วก็กดคลิกที่ skill ของเรา ปุ๊บ แล้วเอามาวางตรงนี้ เราสามารถกดลูกศรขึ้นตรงนี้เพื่อเปิด ช่อง skill เพิ่มเติมได้ ต่อมา แล้วก็เดินไปตามลูกศรที่มันชี้เนาะ ไปตีมอนต่ออีกนิดนึงใกล้จบแล้ว โอเค let's go อาวุธวิ่งเลย ESC ข้ามฉาก
Monster attacks are getting more frequent. I'll let you know if I learn anything new.
รับ quest เรื่อยๆเลย เรียบร้อยครับ
Got a lot of work ahead of us.
เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ต่อมาเราจะมาอยู่ที่เมืองใหญ่เมืองการเริ่มต้นก็นั่นแหละครับ Waterford จะดูคนกันว่าเยอะขนาดไหน มา อ้าว คนหาย อ๋อ ยังมีอยู่ โอเค นี่ครับ เซิร์ฟไทย มีภาษาไทยหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น
You can trust me.
อันนี้ ภาษาไทย กด Ctrl กด2ตัวได้ตรวจสอบ อันนี้ก็สามารถดูได้ กด P ในการดูข้อมูลส่วนตัว กด I เรียกกระเป๋าได้ กด K Q โอเค กด M เป็น map นั่นเอง แล้วก็หลักการเล่นแรกๆก็คือเดิน quest ครับ เดิน quest ลงดัน เดิน quest ลงดันเรื่อยๆ ง่ายๆ เราเดี๋ยวลองลงให้ดูแล้วกันเนาะ ทำขนาดนี้แล้ว สำหรับคนที่แบบเล่นใหม่แบบไม่เคยเล่นตั้งแต่เซิร์ฟไทยเลยเนี่ย ลองดูแล้วกัน
Monster attacks are getting more frequent.
แล้วก็รับ quest นี่มาดิ เดินตรงไป กล่องเวลหนึ่ง วันนี้จะมีกล่องเวลหนึ่งมาแจกเราเนาะ กดคลิกขวาเปิดได้เลย ฉายา พอเปิดเวลหนึ่งปุ๊บ มันจะมีใบเกิด ใบเกิดตอนนี้เรามี5ใช่ไหม ถ้าเกิดเราตายเราคืนชีพได้5ครั้ง เราเปิดใบนี้เพิ่ม จะเป็นใบเกิดเป็น10อัน บนขวาบนเนาะ อันนี้คือ item ที่ทำให้เราวิ่งไวในเมืองเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีปีกเนาะ ก็ยังต้องใช้ item นี้ก่อน กดคลิกขวาใช้เลย อันนี้เป็นฉายา กดได้เลยครับ คลิกขวาใช้ มันจะขึ้นบอกอย่างนี้ ให้เรากดตัว P สอนใส่ฉายาเนาะ กดตัว P ปุ๊บ กดที่อันแรก กดที่ติ๊กตรงนี้ครับ นี่ แล้วกดที่ข้างล่างเป็นฉายาที่เรานั่นเอง HP บวก100 มานาบวก100 รีเลือดบวก2รีมานาบวก2 strength 10 เลือด10 เวท10 int 10กดใช้งาน กดใช่ เห็นไหม มันจะมีคำว่า new ต่อท้ายชื่อเรา เฮ้ย นี่ โอเค ไม่เป็นไร เรารับ quest ก่อน
You are destined for greatness.
โอเค
I know.
ต่อมา โอ้ มีคนเวล20 แล้ว
How's Waterford treating you?
เป็นไง ไวมากๆเราดูรายละเอียดได้นะครับว่าของใน quest นั้นให้ทำอะไร ดูตรงนี้ได้อะไรบ้าง ไป สามารถปลด สามารถปรับความแจ่มสว่างของแผนที่ได้ตรงนี้เลย นี่ โอเค dungeon มันจะมีอยู่2ฝั่งคือ อันแรกคือด้านบนตรงนี้ทางเข้าเวที <laughs> เนาะ แปล Google Translate ก็จะแบบนี้แหละTranslate Translate ซะแล้ว อันนี้ด้านบนกับด้านล่าง สามารถเข้าไปวาร์ปปุ๊บ มันเป็นดันแบบนี้ ให้เราเลือก กด L ในการดู quest กดปุ่ม L นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ มันจะเพิ่มว่ามี quest อะไรบ้าง dungeon คือป่ากอบบิน อันแรกเลย โหมดปกติเนาะ แล้วกดเริ่ม ไปได้เลย อันนี้ผมจะลองลงสักดันหนึ่งเนาะ ให้เป็นแนวทางง่ายๆ ช่วงแรกๆก็จะลงดันทำ quest ลงดันทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟมันเปิดวันแรกคงไม่มีใครมาแบกเราเอง กดคลิกขวา ESC ข้ามไปเลย เหมือนรู้ถูกต้อง เอาผิด ไม่รู้อะไรคืออะไร ไปก่อน มา ตีมอน let's go กดติ๊กตรงนี้ได้นะครับ เพื่อดู quest ว่าเราเสร็จหรือยัง กด F ในการเตะ มันเป็น skill เตะเนาะ ตีมอนเลย เลย โอเค ตีไปเรื่อยๆ เตะ เอาเตะ <laughs> เตะวืด กด shift ในการพุ่ง ข้าม ฟัน กด R เก็บ quest สำหรับใครที่จะดู quest นะครับ ให้เรากด ALT ค้างเนาะ เวลาของอะไรมันเนี่ยเห็นไหมของอะไรมันตกเนี่ยมันจะแบบออกหมดเลย ถ้าเกิดเรา อันนี้อะไรมันขึ้นอ่ะ โอเค ปล่อยมัน กดให้มันเป็นตัว อ๋อ กดตัวอักษรแล้วเราปรับให้มันเป็นเหมือนตัวอักษรเนาะ แล้วค่อยกดตกลงมันถึงจะถูกต้อง เมื่อกี้น่าจะเป็นตัว V นะ ผมไม่ได้ดู เนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดเรากด ALT ค้างมันจะขึ้นแบบนี้ เราก็เดินไปเก็บได้เลย ไป let's go ไป อันนี้คือแท่น ถ้าเกิดเราเลือดน้อยเนาะ ก่อนถึงบอสก็จะมีแบบนี้ทุกดัน นั่นเอง ล็อกเป้า โอเค กดคันโยก ติ๊ก อันนี้เป็น cutscene เนาะ ใครที่อยากดู cutscene ก็กดดูได้เลย หรือไม่อยากดูก็ ESC เหมือนเดิม อันนี้มันให้ดูว่าฟอร์ดเพื่อนเราเนี่ย ตีมันอยู่ เราต้องมาช่วยเพื่อน Let's go มาแล้ว ฝึก ตีมันเลยครับ ที่ขวานะ โอเค จบดัน เป็น cutscene EC เลย โอเค ตอนจบดันจะมีกล่องให้เราเปิด ประมาณกี่กล่องนะ 6 กล่อง เวล3แล้ว 6 กล่อง เราสามารถเลือกเปิดได้เลยว่าเราอยาก ได้กล่องไหน นี่โบนัส100นี่คูณ100อยู่ตอนนี้ ตามที่แจ้งใน เลือกได้เลยครับ มี6กล่อง 3 ทอง เปิดได้2กล่องเนาะ โอเค สำหรับ quest ตรงนี้ ที่เป็นเครื่องหมายตกใจกดได้ กดเข้าไปรับได้ อันนี้จะเป็นการเรียนรู้ combo ต่างๆ นั่นเอง ใช้ skill อะไร combo เนี่ย 1 2เดี๋ยวลองใช้ดู 1 2 เอ้า เอาใหม่ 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 <laughs> กดคลิก เอาใหม่ครับ กด1กับกด2เนาะ นี่จะเป็น combo success แล้ว แล้วก็ กด control เนาะ เรียกเมาส์มา แล้วก็กดแบบนี้รับไว้ได้ อันนี้ก็เป็น EP เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะแจกให้เรา พอจบดันปุ๊บ กดกลับเมืองนี้ก็ได้นะ ผมทำแบบนี้ หรือว่าเราจะกด F10 ก็ได้ในการกลับเมือง โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ เล่นเบื้องต้นนะครับ รวมทั้งการดาวน์โหลด การสมัคร ID นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหน หรืออยากถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย กด M แล้วก็ทำ quest อย่างนี้ไปเรื่อยๆ รับ quest ส่ง quest ลงดัน นี่ โอเค ลองดูก่อน
Are you here to help us too?
ส่ง quest เลือกให้ตรงอาชีพด้วยเนาะ รับ quest บางคนก็เวล10กว่าๆแล้วเนาะ ปิดคลิปดีกว่า อุ๊ย ใครได้แฟร์เหรอ กด I เปิดคลังได้ ตรงนี้ นะครับ จะเป็นคลังเก็บของเรา สามารถกดคลิก
Huh?
แล้วก็ Open ครับ
Oh, welcome.
สามารถฝากของได้เลยทุกอย่าง แต่คลัง cash เราต้องซื้อไอเทม จะเป็นพวกตั๋วพวกชุดแฟชั่นของอะไรเงี้ย ของที่เติมเงินอ่ะ จะอยู่ช่อง cash นี้ เราต้องหาไอเทมในการเปิดอย่างนี้เนาะ เราถึงจะฝากคลังได้ แต่อย่างเช่นไอเทมแบบนี้ที่ไม่ล็อกเนี่ย ยัดคลังได้เลย โอเค ส่วนมากก็จะมีเท่านี้เนาะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยว่า สงสัยตรงไหน อยากให้ทำคลิปแนวไหน มาบอกได้เลย เดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ